ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ผู้ถือครองระยะยาวเทขาย Bitcoin กว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บี ที ซี ในช่วงเดือนที่ผ่านมา ในช่วงที่ Bitcoin บี ที ซี ทำราคาสูงสุดใหม่กระเป๋าเงินที่ถือครองมายาวนานเริ่มทำกำไรโดยผู้ถือครองระยะยาวปล่อย บี ที ซี ออกมามากกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญในช่วงเดือนที่ผ่านมาช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา บี ที ซี ปรับตัวขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเดิมการเพิ่มขึ้นของราคาเป็นแรงกระตุ้นให้ผู้ถือครองเดิมปล่อยเหรียญเก่าออกมาแม้ว่าบางเจ้ามือรายใหญ่และบริษัทใหญ่จะยังสะสม บี ที ซี อยู่แต่ข้อมูลบน on-chain แสดงให้เห็นว่ามีเหรียญถูกเคลื่อนย้ายจำนวนมากซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าเป็นการขายหรือเพียงการย้ายที่อยู่ บี ที ซี ลดลงจากจุดสูงสุดที่เกิน เก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์มาอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ทำให้เกิดความกังวลว่าราคาอาจลดลงต่อในระยะสั้นอย่างไรก็ตาม บี ที ซี ยังคงซื้อขายที่ระดับ ห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดรวมต่อวันซึ่งช่วยลดผลกระทบจากการขายในตลาดสปอต การขายจากผู้ถือระยะยาวยังรวมถึงการปล่อยเหรียญของนักขุดซึ่งยอดคงเหลือของกลุ่มนี้ลดลงเหลือต่ำกว่า สอง ล้าน บี ที ซี เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนโดยนักขุดขายออกมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บี ที ซี ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อล็อกกำไรจากราคาที่สูงกว่าจุดคุ้มทุนใครคือผู้ซื้อ บี ที ซี ในช่วงนี้ แม้จะมีการขายออกแต่ บี ที ซี ที่ถูกปล่อยจะต้องมีผู้ซื้อข้อมูลชี้ว่าบริษัทใหญ่ๆอาจเป็นผู้ซื้อเหรียญเหล่านี้เช่น MicroStrategy ที่ถือครอง บี ที ซี จำนวน สามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เหรียญณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนในช่วงที่ราคาพุ่งขึ้นในไตรมาสที่ สี่ นั้น บี ที ซี แสดงให้เห็นถึงสัญญาณว่า บี ที ซี อยู่ในมือของผู้ถือรายใหญ่แล้วในช่วงที่ราคาพุ่งขึ้นในเดือนมีนาคมธุรกรรม บี ที ซี มีมูลค่าเฉลี่ย สองแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ บี ที ซี เคลื่อนไหวในอัตราที่เร็วกว่ามาก โดยมีที่อยู่ใช้งานมากกว่า สิบห้า ล้านที่อยู่และมีปริมาณการซื้อขายบนเครือข่ายสูง หลังจากเดือนกันยายนกระเป๋าเงินที่ใช้งานจริงลดลงเหลือต่ำกว่า เก้า ล้านครั้งต่อวันในขณะที่การโอนจริงมีจำนวนค่อนข้างน้อยและมีเป้าหมายชัดเจนการขาย บี ที ซี ล่าสุดมีกลยุทธ์มากกว่าการขายแบบกระจายความเสี่ยงในเวลาเดียวกันเงินสำรองบนกระดานเทรดก็ลดละงอเช่นกันในครั้งนี้เงินสำรองบางส่วนไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินใหม่ส่วนแบ่งของกระเป๋าเงินที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งเดือนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับกลุ่มที่ถือครองเป็นเวลาน้อยกว่า หก เดือนกระเป๋าเงินทั้งหมดประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงินเหลือแต่ทำหน้าที่เป็นคู่สัญญาในการขายระหว่างทีณบิตคอยน์ทำสถิติสูงสุดใหม่ในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา บี ที ซี จำนวน สองหมื่นสี่พัน เหรียญถูกย้ายออกจากกระเป๋าเย็นของ Bitfinex และ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ บี ที ซี ย้ายออกจากกระเป๋าเย็นของ Binance ขณะที่ Robinhood เพิ่ม บี ที ซี จำนวน สี่พันห้าร้อย เหรียญในกระเป๋าเย็นของตัวเองและอีก หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ บี ที ซี ถูกย้ายเข้าสู่กระเป๋าร้อนของ Binance แม้มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แต่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ บี ที ซี ทั้งหมดยังคงอยู่ในมือของผู้ถือครองรายใหญ่และกระเป๋าเจ้ามือสะท้อนความแข็งแกร่งในตลาดบิตคอยน์ที่ยังมีผู้ถือรายใหญ่คอยหนุนตลาดอยู่ในระดับสูงที่มา Cryptopolitan และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ